เวลาหน้าน้ำหลากเนี่ยกระแสน้ำแรงมากครับดังไกลเป็น5กิโล10โลแล้วครับเศษก้อนหินเศษไม้เข้ามากัดเซาะเป็นรูเป็นหลุมตรงมิกกี้เมาส์จะเห็นหลุมเล็กๆเริ่มก่อตัวอาจจะ200ปี700ปีประมาณนี้
ส่วนทางด้านล่างที่เราเห็นจะเป็นร่องแกรนด์แคนยอนนะคะ ขวามือสุดจะเป็นหินหัวสุนัขทางฝั่งทางด้านนู้นจะเป็นสปป.ลาวแขวงสารวันเมืองนครเพ็งนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นมุมถ่ายรูปตากล้องต้องไปมุดอยู่ทางด้านนี้ค่ะ จุดไฮไลท์ตรงนี้นะคะ จะเป็นสระมรกตนะคะพี่โบกมิกกี้เมาส์นะคะ จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ
เราทำสะพานโค้งเข้าเลย
<laughs>
ตอนนี้เรากำลังมองหาน้ำสองสีว่าอยู่ตรงไหน เพราะว่าเราใกล้เข้าประเทศลาวมาก
บ้านสุดท้ายของประเทศไทยล่ะ
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของแม่น้ำโขงในประเทศไทย สวัสดีตอนเช้าของการเดินทางวันที่ 8 ทริปริมโขงไทยลาว วันนี้เราจะไป 3,000 โบก เป็นสถานที่ที่ใครมาแถวนี้ก็ต้องไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไป <laughs> แล้วก็จะขับรถเลาะริมโขงไปเรื่อยๆ หาอะไรกินค่ำไหนก็นอนที่นั่นเหมือนเดิม plan ก็คือไม่มี plan <laughs> เดินทางไปเรื่อยๆ
ใช่
ที่พักจะมีร้านกาแฟอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราไปกินกาแฟก่อนแล้วค่อยเดินทางกัน นี่สั่งกาแฟแล้วปอสั่งคาปูร้อน เค้กน่ากินมากอ่ะเขาทำเค้กเองนะจ๊ะที่นี่
ใช่เขาบอกว่าทำเค้กส่งร้านกาแฟในอำเภอนี่เลย
ใช่
อยู่กับคุณพ่อของเจ้าของที่พักนะครับผม
เป็นผู้บุกเบิก 3,000 โบกใช่ไหมคะ
ของสามพันโบกใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอเค 3,000 โบกนี่เกิดจากธรรมชาติยังไงคะ
คือตรงจุดนี้นะครับมันจะเป็นจุดที่เป็นคุ้งน้ำมันจะเริ่มจากแรงน้ำมันจะแรงจากช่วงที่ปากบ้องสองคอนที่จุดแคบที่สุดนะครับมันจะเกิดแรงขับน้ำมหาศาลเนื่องจากน้ำที่มันผ่านมาจากแถวเขมราชแถวมุกดาหารหนองคายเนี่ยมันกว้างกิโลกว่า2กิโลอย่างเงี้ยมันบีบแค่เหลือ56เมตรเวลาหน้าน้ำหลากเนี่ยเดือนสิงหากันยานี่กระแสน้ำจะแรงมากครับเสียงแก่งน้ำดังไกลเป็น5กิโล10โลแล้วครับทีนี้เมื่อมันแก่งมันแรงมันก็เกิดการวนพอมันแคบแล้วมันกว้าง
อ๋อค่ะ
มันก็เกิดการไหลวนกลับน้ำเนี่ยจะพาพวกเศษก้อนหินเศษไม้เศษอะไรพวกนี้เนี่ยเข้ามากัดเซาะเป็นรูเป็นหลุมเล็กๆถ้าขึ้นไปแถวๆสระมรกตหรือว่าตรงมิกกี้เมาส์จะเห็นหลุมเล็กๆอันนั้นมันเพิ่งเริ่มก่อตัวอาจจะสัก200ปี700ปีประมาณนี้
เพิ่งเริ่มก่อตัว
<laughs> ครับผม
200 ปีเลยนะ
แต่ว่าไอ้ที่หลุมใหญ่ๆที่เป็นสระมรกตนี่เกิดร่วมล้านปีแล้วครับ
โอ
ตรงนั้น้
เราต้องไปหาให้เจอ
มันไม่ได้กัดเยอะนะครับมันกัดแค่ทีละเม็ด2เม็ดหลุดไปปีละนิดปีละหน่อยเพราะเท่าที่ผมจับตาดูตั้งแต่เป็นเด็กทุกวันนี้มันก็ยังคงสภาพเหมือนเดิม
อ๋อ
โอเคขอบคุณอาจารย์มากๆเลยครับผมครับ
โอเคขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
เราเดี๋ยวเราไปชมที่3,000โบกเลยครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับผมอาจารย์
ใช่ ไปจ้า ตรงนี้คือสามแยกสองคอนพี่อุ๋ยจะมากินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ บุฟเฟ่ด้วยเหรอ ตอนนี้เราสั่งแล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ มีส้มตำขายด้วยใช่ไหมคะอ๋อนั่นไงมีส้มตำอันนี้ใช่ไหมคะเส้นเล็กโอเคเส้นเล็ก
มาแล้วจ้ะ อืม
ของปอขอเส้นน้อยๆกลัวกินไม่หมดดูดิเยอะมาก ขาดไม่ได้เลย
ผักเผือก
มะระ เพราะว่าเส้นเป็นแบบใสๆต้องเป็นแบบที่ปอชอบแน่ๆเลยเหนียวๆนุ่มๆอ่ะแบบไม่เละอ่ะ เส้นนุ่มหนึบ เฮ้ยปอชอบเส้นแบบเนี้ยใสๆหนึบๆ น้ำซุปอร่อยเขาจะมี ข้อไก่ โอ้มาเป็นน่องเลยน่องไก่เลือดนี่ก็ใส่เอง ใครผ่านไปผ่านมามาแวะมากินได้นะคะเจ๊เพนก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ เดี๋ยวกินต่อแล้วเดินทางกันจ้า 3,000 โบกเลี้ยวซ้าย 3,000 โบกตรงไปป้ายใหญ่แต่ทางลัด 3,000 โบกเลี้ยวขวาอ้าว
เอาไง
ลองดู
เฮ้ยแต่ทำไมไม่
แต่เข้ามานี่ทางลูกลังนะเอาลองดู
ตัวข่อยเขาป้าอีกแล้ว
ธรรมดาไม่ใช่เรา มันใช่ทางลัดจริงไหมเนี่ย
มากตั้งสี่ละ
นี่เขาน่าจะปลูกมันนะ ป่ามัน มันถูกทางหรือเปล่าเนี่ย
เออไม่ใช่อันเดียวกันไหมเหมือนไปคนละจุดเลยนะที่กินไปทุกคน อืม
โอ
ป๊าบลำไยไหม้
ลำไยเต็มต้นเลย
ว้าว
อันนี้น่าจะเป็นต้นทุเรียน
ใช่ใช่
ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วจ้ะ 3,000 โบกมาทางลัดตื่นเต้นดี
แล้วเหรอ
เราเดินลงไป
บัวครับ
ยังค่ะ
นี่ครับทางลงถ้ามาตรงเนี้ยถึงทางลงเลย
ลบในสาว
โอ้ชันได้ชันเลยนี่ชันเลย
<laughs> เดี๋ยวเราจะใช้บริการไกด์ด้วยเพื่อที่จะได้เป็นการอุดหนุนน้องๆจริงๆเราเดินเองก็ได้แต่ปออยากอุดหนุนใช่ไหม ขอไกด์หน่อยค่ะตรงนี้ใช่ไหมวันนี้ไม่มีแดดค่ะ
ลูกค้าเคยมาหรือยังคะ
ไม่ค่ะเดี๋ยวขอไกด์ด้วยนะคะ
ค่ะจะเป็นคิวผู้ใหญ่นะคะพี่
ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ เป็นไกด์ของสามพันโบกนะคะ ชื่อนางสาวรัตดาโพคงนะคะ ชื่อเล่นชื่อดานะคะ เป็นไกด์ท้องถิ่นของที่นี่นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าเดินทางด้านนี้นะคะ
ค่ะ อันนี้คือจะพาเราไปตรงที่สวยๆเลยใช่ไหมคะไม่ต้องเดินหา
ค่ะเรา ใช่ค่ะถ้าเรามีไกด์ท้องถิ่นนะคะ เราจะได้รู้ทางขึ้นทางลงและจุดไฮไลท์ต่างๆ
ค่ะ
ที่อาจารย์เรืองประทินและ กรมทรัพย์ธรณีนะคะ ที่ได้โปรโมทไว้นะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเดินทางด้านนี้นะคะ
ถ้าเรามาที่ไม่ใช่ฤดูแล้งเนี่ยจะเห็นแบบนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะพี่ถ้าเรามาช่วงหน้าน้ำนะคะช่วงกรกฎาคมสิงหากันยาตุลานะคะน้ำของเราจะท่วมถึงต้นจามจุรีข้างบนค่ะพี่
โอ้
ค่ะ
เยอะนะ
ใช่ค่ะพี่
ก็คือถ้ามาอยากเห็นแบบนี้ต้องมาเดือนอะไรมั่งคะ
เริ่มต้นจากพฤศจิค่ะพี่
พฤศจิกา
มาพฤศจิกาเลยค่ะพี่ ส่วนต้นไม้ที่เราเห็นตรงนี้นะเขาเรียกว่าต้นว่าน้ำว่าบกนะคะพี่
ค่ะ
ตอนนี้กำลังมีผลนะคะถ้าจะทานได้ก็ช่วงเมษาค่ะพี่กลางเดือนเมษานะคะเขาอยู่ในน้ำ4
ค่ะ
เดือนก็ไม่ตายอยู่บนบก9 เดือนก็ไม่ตายนะคะเนี่ยค่ะต้นว่าที่เราเห็นนะคะพี่เขาจะอยู่ตามริมแม่น้ำโขงค่ะ
ค่ะ
เขาจะเกิดขึ้นตาม ซอกหิน บริเวณกลางหาดทรายนี้ก็มีค่ะพี่
ค่ะ
จะอยู่ตามริมแม่น้ำโขงสองฝั่งไทยลาวนะคะก้อนหินที่เราเห็นทางฝั่งทางด้านนู้นนะคะพี่จะเป็นสปป.ลาวแขวงสาละวันเมืองนครเพ็งนะคะทางด้านนู้นนะคะส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นมุมถ่ายรูปส่วนตากล้องต้องไปมุดอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ระวังลื่นนิดนึงนะคะเพราะว่าฝนตกเมื่อคืน
นั่น <laughs> โอเค
ค่ะเราก็ถึงแล้วนะคะจุดไฮไลท์ตรงนี้นะคะจะเป็นสระมรกตนะคะพี่เป็นสระที่ศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่เขาจะมาบวงสรวงพญานาคที่ทุกปีนะคะความลึกอยู่ที่ 3-4 เมตรนะคะทางด้านนี้นะคะ
อุ้ยนึกว่าจะมีแบบแค่เป็นหลุมเล็กๆอันนี้ใหญ่มากเลยอะ
ค่ะพี่ก็จะมีแอ่งนี้แอ่งเดียวที่เป็นสระใหญ่และกว้างค่ะตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้คือใหญ่สุดแล้ว
ค่ะ
โหลึกมากเลยนะ
ส่วนจุดที่2นะคะจะเป็นหัวใจคู่ของสามพันโบกหันหัวไปทางทิศตะวันตกนะคะจะเป็นซ้ายกับขวาค่ะ
อ๋อ อุ้ยมายืนตรงนี้หัวใจมากเลย
ตรงที่จุดล่องเรือของเราจะเป็นแอ่งน้ำวนนะคะถ้าเรามองไปทางฝั่งเพื่อนบ้านของเรานะคะ
ค่ะ
จะไหลลงใต้ค่ะพี่แต่ถ้ามองกลับมาทางฝั่งไทยจะไหลขึ้นเหนือนะคะเพราะว่าตรงนี้นะคะจะเป็นหินแอ่งกระทะนะคะพี่ทางด้านหน้านี้จะเป็นหน้าผาถ้าน้ำมาชนหน้าผาปุ๊บเขาก็จะวนกลับเพราะว่าตรงนี้เป็นหินแอ่งกระทะนะคะส่วนทางด้านล่างที่เราเห็นจะเป็นร่องแกรนด์แคนยอนนะคะขวามือสุดจะเป็นหินหัวสุนัขที่พี่เบิร์ดการท่องเที่ยวไทยแล้วก็อาจารย์เรืองประทินเขียวสดมาเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว 3,000 โบกนะคะเมื่อพ.ศ. 2550 นะคะพี่เดี๋ยวเราจะลงมาถ่ายรูปทางด้านนี้นะคะค่อยลงค่ะพี่
ค่ะ
ถ้าเรามาตรงนี้นี่เราก็จะเห็นแม่น้ำโขงที่ชัดขึ้นนะคะพี่
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทางด้านล่างของเรานะคะเราจะเห็นเป็นหินหัวเต่านะคะพี่เป็นหัวเป็นคอแล้วก็เป็นกระดองนะคะทางด้านล่างเราค่ะแต่ที่3,000โบกของเราเรียกว่าเต่าล้านปีนะคะตรงนี้นะคะ
เต่าล้านปี โอ้ตรงนี้สวย
โอเค
ยืนหรือนั่งคะ
เอายืนก่อนก็ได้ค่ะพี่ขยับถอยหลังอีกก้าวหนึ่ง 1 2 3ค่ะพี่อันนี้ไม้ที่ลอยมาแล้วก็ติดอยู่ที่ก้อนหินนะคะพี่ไม้กลายเป็นหินนะคะแล้วเดี๋ยวเราเดินตามทางด้านนี้นะคะ นี่ค่ะพี่ลงทางด้านนี้นะคะ ให้พี่ผู้หญิงไปยืนมุมนี้นะคะขึ้นไปยืนที่ก้อนหิน
นี่สวย
เป็นไง
สวยมากเออพอชอบแบบนี้กว้างๆสวยดี
ที่ถ่าย
เออถ้าไม่มีพี่เข้ามาเราไม่ได้มุมแบบนี้นะตอนนี้เราจะไปไหนต่อคะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางด้านบนนะคะไปถ่ายล่องแกงแคนยอนกับหินหัวสุนัขข้างบนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหัวใจเดี่ยวนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นมุมล่องแกรนแคนยอนทางด้านบนนะคะ นี่ค่ะพี่ตรงกลางเลยค่ะ รูปนะคะ1 2 3
อึ๊บอึ๊บ
ไปต่อ
ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว
ค่ะพี่ตรงนี้จะเป็นหัวใจเดียวนะคะน้ำท่วมหัวใจค่ะตอนนี้นะคะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะพี่
โอ้แต่ก็ยังเห็นเป็นหัวใจอยู่ค่ะ
แต่ถ่ายรูปออกมาแล้วจะไม่สวยค่ะพี่ถ้ามองด้วยตาเปล่าสวยอยู่ค่ะพี่
ทีนี้ถ้าอยากสวยก็ปอ
ตักน้ำออก
วิทน้ำออก
โอเคค่ะ1 2 3ค่ะส่วนทางด้านนี้นะคะถ้ายืนทางเรานะคะจะเป็น008นะคะแต่ถ้าว่ายืนทางด้านนู้นนะคะจะเป็น800นะคะพี่
เอาได้เลขแล้วพอดี
เออ008
ค่ะ
อ่ะ ได้เลขแล้ว
อันนี้ก็ จะเป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะพี่ผู้หญิงนั่งทางด้านนี้นะคะเดี๋ยวตากล้องจะอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
ลงไปข้างล่างเหรอคะ
ค่ะ ไม่พี่เอานั่งข้างบนเอาขาหย่อนลงไปค่ะพี่ โอเคนะคะ1 2 3ส่วนท่าหน้าน้ำนะคะพี่ลานที่เราเห็นตรงนี้คือท่วมหมดนะคะส่วนทางด้านหน้าของเรานะคะจะเป็นโบกลูกเจี๊ยบหรือโบกไก่น้อยนะคะตรงนี้นะคะ
ดูดิครับเอ้ยเหมือนจริงๆนี่ทางนี้
นี่ค่ะทางนู้นเป็นปากเป็นท้องเป็นก้นนะคะพี่
นั่นแหละ
ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นโบกขนมครกหรืออุ้มเท้าหมีนะคะพี่ทางด้านนี้นะคะ
<laughs> เออน่ารักเชียว
ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นโบกมิกกี้เมาส์นะคะจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ
เอ้ยมิกกี้เมาส์จริงๆ
ถ้าเราถ่ายจากมุมนี้ค่ะพี่
อุ้ยน่ารัก
โอเคนะคะ1 2 3กิ่งไม้อันนี้นะคะช่วงที่หน้าน้ำลงไม่ทันตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งเดี๋ยวหนูปรับแสงนิดนึงนะคะ
นั่งดีเดี๋ยวไม้เอาหัก
ส่วนทางด้านนี้นะคะพี่จะเป็นหัวฮิปโปค่ะคุณพี่ไปนั่งห้อยขาอยู่นู่นเดี๋ยวใกล้จะมุดรูอยู่ตรงนี้
อ๋อ
น้ำตัวโบก โอเคค่ะ1 2 3ค่ะพี่ส่วนทางมุมนี้นะคะถ้าเรามองไปข้างหน้านะคะข้างล่างจะเป็นรองเท้าบูทสั้น ข้างบนจะเป็นรถถังแต่ถ้าเด็กๆว่าจะเหมือนจระเข้เหมือนอะไรคือแล้วแต่จินตนาการน้องนะคะคุณพี่ส่วนจุดต่อไปนะคะจะเป็นโบกที่
ค่ะ
3,000 หรือกล้องสองจันของ 3,000 โบกทางด้านนี้นะคะเดี๋ยวไกด์จะลงไปนอนข้างล่างคือถ่ายรูป ช้อนขึ้นมานะคะ
ค่ะ
1 2 3โอเคค่ะให้พี่นั่งก่อนนะคะแล้วค่อยหย่อนขาลงไปนะคะอย่ากระโดดนะคะเพราะตรงนี้จะเป็นหลุมนะพี่
ค่ะ
โอเคค่ะ 1 2 3
ไกด์ลงไปนู่น ข้างล่างนู่น <laughs> ลงไปถ่ายรูปให้เรานะ
ค่ะพี่ส่วนจุดนี้นะคะเขาเรียกว่าสะพานดาวนะคะพี่
เราทำสะพานโค้งเข้าเลย
<laughs> ค่ะ1 2 3
เหยียบได้เนี่ยเอามา
ได้
ได้พี่แต่ว่าระวังเท้าพลิก
โอเคค่ะทุกคนได้รูปเป็นแสนและถ้ามาที่นี่แนะนำเลยว่าให้ใช้บริการไกด์ไม่ใช่แค่ว่าเราจะได้รูปสวยๆแต่ที่สำคัญคือให้เป็นการช่วยกันสนับสนุนการท่องเที่ยวค่ะ
ใช่ค่ะถ้าช่วงนี้นะคะใครมาเที่ยวที่ 3,000 โบก 3,000 โบกยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะลูกค้าทุกท่านนะคะที่ต้องการจะมาเที่ยวที่ 3,000 โบกหรือต้องการที่พักร้านอาหารติดต่อสอบถามได้นะคะในเว็บไซต์ของ 3,000 โบกการท่องเที่ยวนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเราเดินทางกันต่อจ้า ยินดีต้อนรับสู่แม่น้ำสองสี ตอนนี้เรามาอยู่ในวัดโขงเจียมเพื่อที่จะมาชมแม่น้ำสองสี เข้ามาดู โอ้โห ตอนนี้เรากำลังมองหา น้ำสองสีว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าเราใกล้เข้าประเทศลาวมากดูในแมป
เส้นมันจะข้ามเขตได้นะครับตรงนี้
เนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ยนิดเดียวอ่ะ ปคิดว่า อีก ไม่กี่ก้าวนะไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วเดินมาอีกเดินมาอีก <laughs> เดินมาอีก
ต้นขอบพอดีครับ
อ๋อนี่ก็คือสุดขอบตรงนี้
นี่
สุดขอบตรงนี้ฝั่งนู้นก็เป็นลาวแล้ว
ใช่ นี่เส้นข้างหน้านี่
น่าจะเป็นเส้นตรงนี้เลยแหละเนี่ยเส้นแบ่งตรงเนี้ยเนี่ยเกาะตรงนั้นก็คือเป็นสปป.ลาวแล้ว
ใช่อันนี้ก็คือ แม่น้ำมูล
ฝั่งนี้คือแม่น้ำมูลเหรอ
ใช่ มันแม่น้ำโขงครับฝั่งนั้น
เขาบอกว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่แม่น้ำมูลไหลลงสู่แม่น้ำโขงจึงทำให้เกิดสีของแม่น้ำที่ต่างกันก็เลยเรียกของจองว่าโขงสีปูนมูลสีครามเขาบอกว่าช่วงเดือนเมษาจะเห็นสีน้ำชัดเจนที่สุดเราเห็นแค่ตรงนี้แหละเห็นแบบจางๆแบบไม่ได้เห็นจนสีตัดมากเท่าไหร่ไปเดินทางกันจ้า
ใช่
ตอนนี้เราเข้ามาตามหาจุดสิ้นสุดแม่น้ำโขง
ของประเทศไทย
ปอก็ดูคร่าวๆมาว่าอยู่แถวนี้แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงจุดไหน
นี่ใช่ไหม
น่าจะ
มองไหนครับแปดเหลี่ยมครับ
สวัสดีค่ะ
แปดเหลี่ยมลูก
เนี่ยครับอ๋อ
ศาลาแปดเหลี่ยมเลย
อ๋อ
เป็นหม่องสิ้นสุดแม่น้ำโขงของประเทศไทยป่ะครับ
บ้านชุดไทยของประเทศไทยล่ะ
อ๋อที่ติดแม่น้ำโขงสุดท้าย
ค่ะ
ติดกับลาวเลย
แล้วเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะแผ่นดินต่อกันกับลาว
สุดแดนไทยค่ะ
อ๋อสุดแดนไทย
สุดแดนไทย
ของแม่น้ำโขงสุดท้ายแล้วเนาะ
เข้าไปได้ใช่ไหมคะ
ได้เอารถเข้าไปเลย
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
<laughs> น่ารักจังเลย
ครับ
ถ้าถามตามภาษาชาวบ้านถ้ามาตามหาก็คือศาลาแปดเหลี่ยมอยู่ตรงไหนก็คือตรงนั้นแหละ
อืม
เขาทำอะไร อ๋อเกี่ยวหญ้าให้วัว
หาปลา เอา นี่แหละครับ
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของแม่น้ำโขงในประเทศไทย ตรงนี้คือหมู่บ้านเวินบึกอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี หลังจากที่เราได้เดินทางมา7จังหวัดตั้งแต่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและ อุบลราชธานีระหว่างทางที่เราเดินทางมาเลียบเลาะริมโขงเนี่ยเราได้สัมผัสวิถีชีวิตของคนริมแม่น้ำโขงไทยลาวได้ไปสัมผัสจริงๆได้ไปลองทำได้กินอาหารด้วยฝีมือที่เราหาเองไปสอนกุ้งที่เชียงคานสนุกมากแล้วก็ได้มิตรภาพที่ดีได้มาลองเป็นชาวประมงที่บ้านลุงชูได้มาทดลองทำวิธีการหาปลาว่าเขาหาปลาน้ำโขงอะไรกันยังไงได้มาชมวิถีชีวิตริมน้ำโขงได้กินปลาน้ำโขงกลางแม่น้ำโขง
อือฮึ
เนื้อปลานี่คือหวานทริปนี้พวกเราได้เดินทางแล้วก็มาเห็นว่าสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างจะซบเซาเราก็พยายามที่จะช่วยโปรโมทแล้วก็อุดหนุนให้การท่องเที่ยวแบบดีขึ้นมาบ้างอ่ะก็หวังว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้น
อือฮึ ดีขึ้นครับผม
ในเร็ววัน
แล้วก็หวังว่าด่านลาวจะเปิดให้พวกเราข้ามไปสักที
เราไปสักทีคิดถึงขอบคุณทุกคนนะคะที่เดินทางมาด้วยกันตลอด8วัน7คืนทริปนี้ลาไปก่อนเจอกันทริปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย